สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft ที่มีชื่อว่า Bedwar นะครับ โอเค เราต้องรอนะครับ รอ ฉันรอเธออยู่ คนเล่นน้อยมากเลยนะครับผม อันนี้ Minecraft ก็ไม่ได้เล่นนานละ น่าจะประมาณ2เดือนได้นะครับ ช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆนะครับ อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ เครื่องก็ไม่ได้โหดอะไรเบอร์นั้นนะครับ โอเค ไปเลยไปเลย Let it go Let it go เล่นยังไงยังไม่เคยเล่นเลยนะ พูดเล่นไปงั้นแหละ ใช่ไหมเพื่อน โอ้โห เพื่อนใจดี เพื่อนใจดี แตงแตง ว้าว เราจะไปต่อบล็อกนะครับ ตอนแรก มาเราต้องต่อบล็อกเลยนะครับ ไปตรงกลางให้ได้เป็นคนแรกนะครับ มีกี่บาท มีกี่บาท อ้าว ไม่ขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ทำไมเงินไม่ขึ้น ซื้อบล็อกได้ไหมฮะ ฮะ S H O P Top Shop ตอนนี้มีอยู่ 400 ครับผม ซื้อได้ ไปเลย อ้าว มันต่อจะถึงแล้ว มาต่อนะครับผม จังหวะไหน เมื่อกี้นะครับ มีคนมา ก็จะเป็นอะไรขนาดประมาณนั้นนะครับ ลืมจัดไอเทม โอเค ประมาณนี้แหละ ไปเลย เราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะเราคือคนดัง โอ้โห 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 โดนแล้วกู โดนแล้ว โดนแล้ว เจ็บจัด โห เอ้า ใครทุบบล็อกวะ โอ้โห เวน โอ้โห เครียดได้จังหวะนี้ เครียดเลย เครียดเลย เบ็ดผมใช้ไม่เป็นเอามาทำไม เอามาทำไมเอามาทำไม เราจะ ไม้สติ๊ก ฉันต้องการไม้สติ๊ก อ้าวไม่ต้องการละได้ดาบแล้ว โอเคไปกันเลย อย่าล่องหนไม่เอา อ่ะลุย วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน จังหวะนี้เราจะไม่สนใจใครอ้าว พอทีอย่างเงี้ยเหมือนไอ้เวน ขอโทษกับคำหยาบด้วยนะครับ โอ้เมาส์เมาส์เมาส์ ก็จะซื้อเมาส์ใหม่ เมาส์นี้มันกระโปกเกินแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ตกใจหมดเสียงโคตรแรงเลย กดดู FPS ไม่ได้เลย มา ตอนนี้เราก็ได้ถึงฐานเรา ทำเกาะ เอานี้ละกันมา เราใช้เบ็ดไม่เป็นเราจะไม่ใช้มัน เราจะทิ้งมัน อย่าลืม สิ่งนี้จำเป็น อึบ อึบ อึบอึบสวย เฮ้ยคน ตกไปดิ ตกไปดิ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 โอ้โหไม่ตกแต่แตกครับผมยังว่านี้ ว้าวเอาผิด ว้าว สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เมื่อกี้สีอะไรนะมองไม่ทัน มันแตกก่อน เก็บไว้เปลี่ยน จัดการสีนี่เลย สีอื่นแตกหมดแล้ว จัดมันเพื่อน โอ้ตกเวน อุตส่าห์เก็บของมาตั้งนาน โกของฉัน ฉันเก็บได้ตั้งเยอะ แกมาทำแบบนี้หมายความว่าอะไร สีน้ำเงิน ไม่ไหวแล้ว สปีด อะไรลูกพี่ ฉันคือซอมบี้ซอมบี้ มาแล้วมาแล้วโอ้โหสีแดงไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสีแดงมันไปอยู่กับสีน้ำเงินแบบนั้น ไม่จริงไม่จริงไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมไม่จริงจริงใช่ไหม ผมเล่นได้กากมาก ช่วงนี้ได้เล่น นานแล้ว ระวังนะเพื่อนเพื่อนมันมา นั่นไงมาแล้ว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  เพื่อนมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กันป้อมครับกันป้อม เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยเวน